คะความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐค่ะเมื่อวานนี้คุณสมศักดิ์เทพสุทินประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจในการรณรงค์หาเสียงของพลังประชารัฐปราศัยแล้วก็แสดงความเชื่อมั่นนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกต่อหลังการเลือกตั้งโดยบอกว่าจากประสบการณ์ทางการเมืองพลเอกประยุทธ์มีโอกาสมากกว่าคนอื่นที่จะได้เป็นนายกอีกสมัยเพราะคสช.มีอำนาจในการแต่งตั้งสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดในบทเฉพาะกาลและสวเป็นผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกนายกร่วมกับสสและก็เชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐจะได้สสไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่ง คุณสมศักดิ์เมื่อวานยังพูดถึงนโยบายของคุณทักษิณชินวัตรด้วยนะคะบอกว่าส่วนใหญ่จะให้กู้ จนชาวบ้านเป็นหนี้สะสมในกองทุนหมู่บ้านตอนนี้อยากจะให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ช่วยผ่อนผันด้วยการพักชำระหนี้โดยพรรคพลังประชารัฐมีแนวคิดสร้างอาชีพเสริมขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนมีเงินเอาไปใช้หนี้ประชาชนคงจะเห็นแล้วว่าการหาเสียงเมื่อสองครั้งที่ผ่านมามีคนพูดว่าจะเอาคุณทักษิณกลับบ้านซึ่งก็ยังไม่สามารถทำได้และพอมีความพยายามนี้ความขัดแย้งมันก็เกิดขึ้นในบ้านเมืองอย่างในสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกก็เคยจะออกกฎหมายนิรโทษกรรมจนนำไปสู่การประท้วงของกลุ่มกปปส.พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์เมื่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาคุณสมศักดิ์บอกก็ทำสำเร็จในเรื่องความสงบเรียบร้อยแล้วก็ยังทำโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยเหลือประชาชน